อ่ะ ถ่ายทอดสดอีกแล้วนะจ๊ะ หนูๆที่สนใจในการเล่นมายากลบางครั้งเนี่ยถ้าเราผลิตเองได้ ทำเองได้ นะครับมันก็จะประหยัดอันนี้คือ กระป๋องแยกร่าง ครับหรือว่ากล่องโค้กกระป๋องโค้กเรามาแยกร่างสองอัน เวลาทำนะครับเธอก็หากระป๋องมาสองอันที่กินแล้วก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว อุปกรณ์อื่นๆก็ต้องมี คัตเตอร์ กรรไกร มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ดีแล้วก็ คีม นะครับ <coughs> มาดูสองคนละ เวลาทำกระป๋องแยกร่างเธอก็ต้องดูก่อนว่าเธอจะโชว์แบบไหนสมมติโชว์อย่างนี้ใช่ไหม หน้านี้เดี๋ยวครูต้องกะก่อนนะครับ วันนี้นาน เพราะสอนทำเลยวันนี้ กะระยะจากตรงนี้ประมาณเซนหนึ่งข้างมาให้มันลักษณะ ขึ้นมาอย่างนี้ประมาณสวัสดีวันนี้สอนทำยาวเลยกระป๋อง ซื้อมาเอากระป๋องสองอย่างจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันแต่ตัวทำไมควรจะเป็นไซส์เดียวกันนะครับ นะครับ อ๋อไม่ตอบไลน์เลยครับ โอเคเดี๋ยวให้ไลน์ใหม่ ไลน์รู้สึก ไลน์อาจารย์รู้สึกเขาก่อนบอกแบบเอาไลน์ใหม่ดีกว่า 093 215 4994 ID ไลน์เบอร์นี้ดีกว่า เอาใหม่นะ 093 215 4994 ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ครับ เดี๋ยวผมโทรไปเดี๋ยวอาจารย์โทรไปให้อาจารย์ตอนนี้โทรฟรี โทรศัพท์อาจารย์ใช้ไลน์ฟรีอยู่เอาเบอร์มาเลย แล้วเดี๋ยวคนจะสอนนะครับ ต้องไลน์สดกัน อ่ะดูใหม่ ไม่ต้องมาเจอแต่ไลน์สดต้องเห็นหน้ากันนะครับอ่ะเอามา เราสมมติว่าขนาดนี้ใช่ไหมครับเอาขนาดไหนขนาดนี้แล้วกันสมมติขนาดแล้วก็กะตรงนี้นะครับหนึ่งอันนี้เราออก ทำเลยนะฮะเริ่มทำเลย เริ่มทำเลยนะครับ โอเคกดอย่างนี้นะฮะกะอาจารย์กะราวๆเส้นตรงนี้เห็นมันยังมีเส้นอยู่เห็นไหม กะตรงเส้นแล้วดึงยาวเลยนะครับ ดึงยาวเลยโอเค จึ๊กดึงกดแล้วครับ ลูดแล้วครับตอนนี้ลูด คนจะติดต่อไลน์เลยอย่ามาติดต่อตอนนี้เพราะนี้ไลน์ตอนนี้อาจารย์ลงสดของ YouTube อยู่เพราะนั้นคุยกันที่ไลน์อย่าพึ่งครับ เอาใช้อันไหนก่อนอันนี้สอนก่อนนะครับอ่ะตัดละ โอเคครับ ลากตรงตอนนี้เอาระยะก่อนว่าเราจากทางไหนถึงไหน เอาระยะตรงก็คืออาหารทำอย่างนี้นะแบ่งครึ่งอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเห็นจริงเลยรับรองเห็นจริงๆเลย เอาขนาดไหนขนาดนี้นะ เดี๋ยวขึ้นมาสูงแค่ไหนสูงแค่ตัวนี้อ่ะ โอเคลงเลย ทำกันจริงๆลองทำดู นะตัดลงมาเลยครับตัดลงมา เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเอามาลงมาเลยค่อยๆใจเย็น หนูๆที่ถ้าอายุยังไม่เยอะอย่าเล่นนะครับอันตรายมีด นี่อันตรายเดี๋ยวบาดเบิดไปแล้วไม่คุ้ม นะครับ ถ้าโตหน่อยก็โอเคอ่ะพอได้แล้วฮะเห็นระยะแล้วครับแล้วก็ตัด ถึงกันนะครับตัดตรงนี้ถึงกันโอเคครับได้โอเคตัดถึงกันแล้ว ตัดถึงกันโอเค โอเคได้แล้วครับตัดถึงกัน เด็กเล็กๆระวังนิดนึง อย่าทำเองเดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับ โอเคได้ละเห็นไหมฮะโอเค แล้วก็ทำตรงด้านนี้ จับตรงด้านนี้นะครับแล้วหั่น นะครับ หั่นไปนะครับ จื๊บ หั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆเพราะเราเล่นกับมีด เดี๋ยวโดนพลาดพลั้งไปแล้วไม่คุ้มกัน เล่นกับมีดนี่มันอันตรายอยู่แล้วนะครับ นะโอเคได้จบ นะครับ โอเค เสร็จแล้วเอากรรไกร ถ้ามีกรรไกรเล็กก็กรรไกรเล็กถ้ามีกรรไกรใหญ่ก็กรรไกรใหญ่ตัด นะก็ตัดตรงนี้ค่อยๆใจเย็น โอเคตัด โอเคครับ โอเคแยกละ โอเค ตัดออกมาละ เห็นไหมตรงด้านนี้มันจะไม่เรียบร้อยอยู่นะครับ มันจะลักษณะติดขัดๆอยู่เห็นไหม เราก็ต้องมานั่งแต่งให้มันเรียบนิดนึง เพราะเวลาพอสวมใส่เข้าไปแล้วมันก็จะง่าย นะครับ เวลาสวมใส่เข้าไปแล้วก็จะง่าย หากระดาษก่อน กระดาษนี้ อาจารย์ดูกระดาษนิดนึง โอเค เอากระดาษมาเช็ดน้ำมันนิดนึง เปียกน้ำโอเคได้ละ โอเคอันนี้ก็จะได้มาซ่อมตรงนี้ ใส่อย่างนี้เห็นไหม ใส่เป็นสองกระป๋องแล้วก็แยกเป็นสองกระป๋องนี้โอเค ขยับวางไว้นิดนึง เดี๋ยวจะชัวร์ละดู เดี๋ยวอาจารย์จะเอากรรไกรแต่งไอ้พวกนี้ให้มันขอบ ให้มันสวยๆนิดนึงให้มันสวยๆนะครับ ตัดขอบให้มันสวยๆโอเค โอเค สวยๆโอเคขอบไอ้แหว่งๆมันก็จะน้อยลง หากรรไกรที่คมๆหน่อยได้ก็ยิ่งดีนะครับ กรรไกรหาอย่างคมๆหน่อยได้ก็จะดี นะครับ แต่คลิปนี้สอนหมดเลยนะครับโอเค ตัดตรงนี้นิดนึง ตัดแต่งนิดนึงนะครับให้มันคมๆนิดนึงปึ๊บ เห็นไหมตัดลงไปเลย แต่งให้มันลักษณะอย่าให้มันน่าเกลียด ให้มันเรียบๆนิดนึงเวลาทำ มันก็จะได้สวยๆโอเคได้ละ นะ ไปปึ๊บได้ละ ส่วนตรงนี้นะครับต้องตัด ครึ่งตรงนี้ก่อนให้ไปถึงสุดข้างบนเพราะเดี๋ยวเราต้องแทรกเข้าไปข้างใน เอาตัวนี้ตัดเลย โอเคเห็นไหมตัดเข้าไปข้างบนเลยนะ โอเค มุม ตัด โอเค มุม ตัด จึ๊กโอเค ลองเสียบดูเวลาเสียบก็ต้องกดตัวนี้ลงไปนิดนึง ให้มันแบนนิดนึงเห็นไหมออกมาแล้วก็นี่เสียบ หาระยะให้มันเสียบกันได้ โอเคเรียบโอเคเสียบ โอเคเสียบแล้วอย่างนี้ โอเคได้ละ จับ ด้านล่างนี่เราก็พยายามตัด ให้มันเรียบนิดนึงนะมันยังขลุกขลักหน่อยไหม เราก็จะจับให้มันเรียบ เขาเรียกแต่งให้มันเรียบนิดนึง โอเคได้ละ โอเค โอเคได้ละอ่ะอันนี้ตัดสามมุมก็พอละตัดสามมุม เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้เสียบ มาจับโอเคโอเคได้ละ เวลาเราถือหรือเวลาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ ออกมา แล้วเวลาจะเล่นนะครับอันนี้จับปุ๊บจับตรงนี้ ปิดตัวล่างไว้แล้วก็เวลาขึ้นมาแล้วก็ลงมานิดนึงจับนิดนึงจับลงมานิดนึงเขามาลงมานิดนึงขึ้นลงขนาดนี้แล้วก็หมุน ใหม่ดูทีนะครับ ปึ๊บจับไวๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จับหมุนอย่างนี้ หมุนไวๆนิดนึงนะครับ พยายามอย่าไปหานี่เพลินกระป๋องมันบุบเนี่ยมันบุบไม่ดีแล้วหากระป๋องที่ไม่บุบ เวลาก็พยายามเลือกกระป๋องนิดนึงแต่เวลาจะเล่น แล้วก็วาง กระจับ ไม่ต้องกลัวก็จะเห็นรอยอย่างนี้เพราะเราจะเอามือปิดไว้เห็นไหมครับ กระป๋องแยกร่าง กึ๊บลงมานิดนึงชึบ หมุนเลยนะฮะจับมาอย่างนี้เห็นไหม จับมาอย่างนี้แล้วก็ขยับอย่างนี้เลย ลึบหมุน ตัวนี้อาจจะเป็นแบบโค้กเต็มๆก็ได้ที่มีน้ำ แล้วเวลามาแล้วแค่กินให้เขาเห็นเลย เป็นโค้กที่ยังไม่ได้ทำ เป็นของเต็มๆแล้วเราก็จับ แล้วเวลาเล่นต้องฝึกเยอะๆเลยนะครับฝึกเยอะๆลองเอาไปทำเล่นดูช่วงนี้ปิดเทอม ไม่ได้ยากปิดนะฮะเห็นไหมเห็นลายไม่ลายลายแล้วกลบลายซะหน่อยหนึ่งตบลายนิดหนึ่งอ่ะลายควรจะมาอยู่ตรงนี้ จับพยายามดูลายตัวเองแล้วกันให้มันมองแล้วมันไม่น่าเกลียด เสกนะครับ จับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหม อย่ามองแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องมองแล้วแบบให้ขยายเขารู้เรื่องมาก เวลาหมุนก็อย่าพยายามอยู่นิ่งเสกคาถาอาคม โคกแยกร่างดูดี1 2ปึ๊ก คำว่า1 2แล้วลงมาอย่างนี้เห็นไหม แล้วมันจะขึ้นแล้วนะแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะ จับเอาใหม่ ดูดีๆครับเดี๋ยวผมจะเสกโคกแยกร่างอาจจะมีหลอดตัวนี้เสียบเข้ามาแกล้งดูข้างแรกก่อนแล้วก็ดึงขึ้น อันนี้ก็เป็นกระป๋องใหม่ก็ได้พอกระป๋องใหม่แล้วแกะมาใหม่แล้วก็ดูดเข้ามาใหม่แล้วตัวนี้ปิดไว้อย่างนี้แล้วโยนทิ้ง มีถังอันนึงรองรับอย่างเงี้ยจับ เล่นไม่ยากรับรองเล่นไม่ยากแต่ต้องฝึกครับ พวกนี้บอกนิดนึงต้องฝึกความเร็วขึ้นมาเฉยๆจิ๊กออกมาให้มันมองแล้วอย่างเงี้ยพอลงมาลงมาพอลงจิ๊กนี่ลงปึ๊ก ให้มันสวยๆ ให้มันสวยๆให้เราปิดนะครับจับลงมาแล้วลงมาอย่าลงมาอย่างนี้น่าเกลียด ลงแล้วหมุน ลงมานิดนึง แล้วหมุน อ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมครับจะถามมาไลน์มาได้นะมาดูกัน7คนนะครับ อันนี้คลิปนี้สอนเลย เดี๋ยวต่อไปจะสอนทำอย่าง เป็นคลิปไป นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมได้ไหม ได้ละหากระป๋อง2อันโค้กก็เป็นกระป๋องเบียร์กระป๋องโค้กกระป๋องอะไรก็ได้ นะครับแล้วเธอก็มาทำนะมาเล่นอยู่หน้าชั้นลองชมแล้วถ่ายคลิปไปให้อาจารย์ดูหน่อย ว่าเพื่อนๆตะลึงกันไหม เราเล่นอย่างนี้เราคล่องหรือยัง ข้อสำคัญเวลาเล่นนะครับเอานิ้วเราเนี่ยปิดตัวล่างไว้ แล้วจับ เคลียร์อย่างนี้เคลียร์ข้างหลังข้างหน้าแต่เคลียร์ให้ไวๆนิดนึงอย่าช้า เคลียร์ไวๆนิดนึงอย่างนี้นะครับได้ไหมแล้วก็จับ เสกโอเค1 2จับได้แล้ว <laughs> วันนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมีอะไรใหม่ๆมาสอนเธออีกนะครับ ขยันครับช่วงนี้เรียนออนไลน์ที่บ้านก็ขยันอาจารย์ก็จะมาไลน์หรือจะมาลง YouTube สดๆก็ช่วงเวลานี้แหละครับ มีอะไรสอบถามตอนนี้มันมาดูกัน4คนก็4คนก็4คนไม่ได้ว่าอะไร นะครับ คนมาติดต่อขอซื้ออะไรนี้อย่าพึ่งครับ ส่วนจะติดต่อไลน์อาจารย์ 215 4994 ติดต่อมาที่ไลน์ทิ้งโทรศัพท์ต้องคุยกันนะครับ ถ้าเรียนที่ไลน์นี่มันจะมาเรียนมายากล ฟรีไม่เสียเงิน แต่ต้องเห็นหน้ากันนะครับ ต้องมีเน็ตแล้วเห็นหน้ากันเดี๋ยวอาจารย์จะซับไลน์เห็นหน้ากันอีกที นะครับตอนนี้คลิปจะชัดเพราะว่าอาจารย์ใช้ iPad นี่ซื้อ iPad มาโอเคครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม